เรื่องเศรษฐกิจที่น่าเป็นห่วงนะครับอีกเรื่องหนึ่งไปดูหัวข้อถัดไปก็คือการประกาศลาออกจากเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ของคุณปรีดีดาวฉายหลังจากที่เข้ามาทำงานได้ไม่ถึงยี่สิบวันนะฮะคุณผู้ชมครับ เบื้องต้นบอกว่ามีความจำเป็นที่ต้องลาออกเนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพที่เคยเป็นโรคเส้นเลือด เส้นเลือดในสมองตีบมาก่อน วันนี้นายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงฮะคุณผู้ชมครับดูหัวข้อซะก่อน ไม่รู้ว่าข่าวดีหรือไม่ดีนะฮะ นายกประกาศคือหัวหน้าทีมเศรษฐกิจไม่หวั่นปรีดีลาออก นะไม่หวั่นปรีดีลาออก นายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องของสุขภาพ และ กฎการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยมันมีอยู่แล้วไม่ต้องกังวลไม่ว่าจะขาดตรงไหนทำได้เพราะมีคนทำงานนายกก็กำกับดูแลทุกเรื่องอยู่แล้ว ผมกำกับดูแลได้ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าทั้งหมดในครม.หรือว่าในการประชุมย่อยผมก็สามารถสั่งการได้ทั้งหมดอยู่แล้วขอให้ทุกคนมั่นใจและขอฝากไปถึงต่างประเทศด้วย เรายังคงเดินหน้าในทุกมิติเหมือนเดิมและยินดีต้อนรับในโอกาสที่เหมาะสมเมื่อโควิด สิบเก้า ลดลงแล้ว เห็นไหมฮะ นายกรัฐมนตรีพูดชัดครับ คือมันเป็นเรื่องที่ต้องวิเคราะห์นายกรัฐมนตรีบอกว่าผมกำกับดูแลได้ ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าทั้งหมดในครม.หรือว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีอยู่แล้ว นะนี่นายกพูดชัดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อนายกพูดออกมาแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่ามันควรจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นเนี่ยมากกว่าเดิม หรือมันจะทำให้หลายคนตกใจในวิธีคิดของนายกรัฐมนตรี คือนายกเนี่ยบอกว่า ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าทั้งหมดทั้งครม.และการประชุมทีมเศรษฐกิจอยู่แล้ว หรือในการประชุมย่อย ผมก็สามารถสั่งการได้ทั้งหมดอยู่แล้ว คำนี้มันมีความหมายว่าเอ๊ะแล้วสรุป เรามี คุณปรีดี หรือว่าเรามีหัวหน้าทีมเศรษฐกิจทั้งหมดทั้งมวลเข้ามาเนี่ย สุดท้ายก็ต้อง รอการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีอยู่ดี นายกรัฐมนตรีคือผู้ที่มีความเข้าใจในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย มากกว่าปรมาจารย์เหล่านั้นเนี่ยหรืออย่างไร ตรงนี้มันน่าคิดนะฮะตรงนี้มันน่าคิดคือที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดว่าจุดอ่อนก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ แต่พอนายกรัฐมนตรีพูดแบบนี้เนี่ยเหมือนกับว่า นายกรัฐมนตรีมีความมั่นใจว่ายังไงตัวเองก็เป็นหัวหน้าอยู่แล้ว เหมือนกับว่าไอ้ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยก็แค่เป็นมือเป็นไม้ในการช่วย ทำงานเท่านั้น เอ๊ะมันยังไงฟังดู ฟังดูเหมือนนายกคิดว่าตัวเองทำได้นะครับ ไม่งั้นนายกก็นั่งรัฐมนตรีเศรษฐกิจไปเลยก็ได้นะฮะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คือถ้าลองจะพูดแบบนี้แล้วแล้วก็ นะฮะ คือ ก็ไม่ต้องมี อันนี้ผมไม่ได้ประชดนะ ไม่ต้องมีรัฐมนตรีคลัง แต่มี ทีมที่ปรึกษา ที่เก่งเศรษฐกิจ มาช่วยนายก และนายกจะได้เป็นคนตัดสินใจทั้งหมด เพราะที่วิพากษ์วิจารณ์คุณปรีดีเนี่ยว่าเขาอยู่ไม่ได้ คือโดนการเมืองภายในเนี่ยแทรกแซง เรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงต่างๆนายกก็รับตรงนี้มาดูซะ แล้วคนเก่งๆเนี่ยไม่ต้องให้เขาออกหน้าถ้าเขาอยากช่วยชาติจริงๆออกมาเขาก็โดนแบบนี้เขาก็โดนการเมืองเล่นงานแบบนี้ ก็ให้เขาเป็นแค่ที่ปรึกษาก็พอ เพราะยังไงเขาก็ไม่มีอำนาจตัดสินใจเพราะนายกบอกว่า ผมกำกับดูแลได้ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าทั้งหมดอยู่แล้วผมก็สามารถสั่งการได้ทั้งหมดอยู่แล้ว ฟังเหมือนดีแต่อีกด้านหนึ่งมันก็หมายความว่าแล้วจะตั้งคนอื่นมาเป็นรัฐมนตรีคลังทำไม ก็ให้เขาเป็นแค่ที่ปรึกษาก็พอแล้วก็คอยให้ข้อมูลนายกเพราะท้ายสุดนายกสั่งเองตัดสินใจเองอยู่แล้ว เห็นไหมครับ ทุกอย่างมันก็จะมา มากองอยู่ที่พลเอกประยุทธ์หมดแต่ก็ไม่รู้นะว่าพลเอกประยุทธ์เอาความมั่นใจมาจากไหนในพูดแบบนี้เนี่ยคือพูดในลักษณะที่ว่า ตนเองรู้ทุกเรื่องอ่ะ อืมมันเข้าใจไปแบบนั้นนะเวลาพูดแบบนี้คุณผู้ชมว่าดีไหมล่ะครับ นะไม่รู้ว่าไปเอาความมั่นใจผมสามารถสั่งการได้ทั้งหมดอยู่แล้ว แสดงว่าพลเอกประยุทธ์คิดว่าตัวเองเข้าใจหมด เข้าใจเรื่องเศรษฐกิจเข้าใจเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจทั้งหมด คุณผู้ชมครับโรงเรียนนายร้อยสอนกัน ครบวงจรขนาดนี้เลยเหรอ ผมไม่รู้จริงๆนะคือเวลาเราเป็นนักเรียนนายร้อยไม่ได้ดูถูกกันนะครับเขาสอนเรื่องเศรษฐกิจเขาสอนเรื่องการทำธุรกิจเขาสอนเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยเหรอถึงถึงเชี่ยวชาญไปหมดเลยและประวัติการทำงานที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์ก็ไม่เคยเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจ หรือว่าเรื่องเศรษฐกิจมาก่อน แสดงว่าโรงเรียนนายร้อยเขาสอนครบหมดเลยเหรอ อืมมันยังไงเนี่ยคุณผู้ชมครับ นะนักข่าวก็ถามว่าแล้วรัฐมนตรีเศรษฐกิจเนี่ยครม.คลังเอ่ยรัฐมนตรีคลังเนี่ยจะตั้งเมื่อไหร่นายกก็บอกว่าเมื่อเวลาที่เหมาะสม ใครจะกล้าเข้ามานั่งอีกหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ อ่ะไม่เป็นไรนายกบอกว่าเอาอยู่นะผมสั่งการผมสั่งการได้ทั้งหมดอยู่แล้วแหมคำพูดนี่มัน สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นอกมั่นใจเลยนะคุณผู้ชมครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ